โอเค อาการเปิดติดไม่ขึ้นภาพนะครับผมใช้ supply ตัวนี้ ตัวนี้มีแบตเตอรี่ด้วยนะครับเสียบปุ๊บก็ชาร์จแบตเตอรี่เลย กดเปิดเครื่องนะครับ นี่กระแสกระโดดไปที่ 0.730 นะครับ730 มิลลิแอมไม่ขึ้นภาพนะครับ ชัดนะครับ อันนี้เป็น ผมไม่มั่นใจนะครับว่าเป็น IC อะไรนะครับแต่นี่วางมาแล้วครับเห็นไหมครับ แตกมานะครับแล้วก็ขาไม่สนิทด้วยนะครับ แล้วก็ ผมคิดว่าบอร์ดของพี่น่าจะโดนน้ำมาก่อนนะครับเพราะ layer ขาดเยอะนะครับ นี่เห็นไหมครับ layer ขาดนะครับตำแหน่งตรงนี้แล้วก็ IC ตัวนี้ ตัวนี้นะครับขา ก็ได้อยู่นะครับแต่ว่าถือว่าไม่ค่อยโอเคเท่าไหร่ในงานนะครับที่ออกมา สวัสดีครับเจอกันนะครับกับผมช่างพงษ์ สำหรับวันนี้นะครับเรามาซ่อมโน้ตบุ๊ก Lenovo ของคุณอากรนะครับคุณอากรส่งมาจากอำเภอ อุทุมพรพิสัยนะครับอุทุมพรพิสัย จังหวัดศรีสะเกษนะครับเป็นโน้ตบุ๊ก Lenovo อาการเปิดติดไม่ขึ้นภาพนะครับ แต่เปิดติดไม่ขึ้นภาพเป็นยังไงและ Lenovo โมเดลอะไรนะครับเดี๋ยวเรามาดูพร้อมๆกันเลยนะครับคุณพี่อากรและท่านผู้ชมไปดูกันเลยครับ ก่อนที่เราจะซ่อมทุกเครื่องนะครับผมพยายามบอกทุกคลิปทุกคลิปที่ผมทำออกไปก็คือวิธีการดูโมเดลนะครับวิธีการดูโมเดลก็ดูง่ายๆนะครับดูด้านหลังเครื่องดีกว่านะครับด้านหลังเครื่องผมเรียกหลังเครื่องนะครับตำแหน่งนี้ ก็เป็น Lenovo IdeaPad 330S-14I IKB นะครับ Lenovo IdeaPad 330S-14I KB นะครับ ตรงนั้นจะเป็นโมเดลที่ชัดเจนนะครับบางท่านก็มองตรงนี้ก็ได้นะครับ Lenovo IdeaPad 330S แต่ตรงนี้ก็คือซีรีส์ของเขานะครับเราจะไม่รู้โมเดลที่แท้จริงนะครับ โอเค อาการเปิดติดไม่ขึ้นภาพนะครับผมใช้ supply ตัวนี้ ตัวนี้มีแบตเตอรี่ด้วยนะครับเสียบปุ๊บก็ชาร์จแบตเตอรี่เลย กดเปิดเครื่องนะครับ นี่กระแสกระโดดไปที่ 0.730 นะครับ730 มิลลิแอมไม่ขึ้นภาพนะครับ เราจะได้รู้ได้ไงว่าคีย์บอร์ดหน้าจอเสียหรือเมนบอร์ดเสียโอเคนะครับผมจะเสียบ USB tester เข้าไปก่อนปิดเครื่องนะครับกดปิดเครื่องก่อน On ได้ครับแต่ปิดไม่ได้ถอดใหม่ครับ เสียบใหม่เลยนะครับ อันนี้ชาร์จแบตเตอรี่นะครับกด on เครื่อง นะครับ 0.730 USB tester ไม่ร้องนะครับเป็นที่เมนบอร์ดนะครับอันนี้เรารู้ได้ไงว่าเครื่องเปิดไปแล้วหรือยังหรือไม่เปิดนะครับมีไฟสถานะตำแหน่งตรงนี้นะครับ อยู่ตรงนี้นะครับเป็นสีแดงๆอยู่เห็นไหมครับ ที่ปุ่มแล้วก็อีกด้านหนึ่งก็จะมี ตำแหน่งด้านนี้นะครับเห็นไหมครับเป็นรูป เปิดนะครับ โลโก้รูปเปิดแล้วก็ไฟเข้าตำแหน่งนี้นะครับก็จะมี LED สถานะแจ้งมาแต่เราก็ต้องสังเกตนะครับ โอเคเดี๋ยวไปแกะ เครื่องกันเลยนะครับว่าเป็นที่อะไรเราไปดูพร้อมๆกันนะครับคุณพี่ แล้วเรา จะได้รู้ว่าอาการแบบนี้ต้องซ่อมยังไงประมาณไหนนะครับของคุณพี่อากรครับ คุณพี่อากรนะครับผมถอดเมนบอร์ดออกมาแล้วนะครับทีนี้ <coughs> ผมสังเกตแล้วนะครับมีรอยซ่อมมาก่อนหน้านี้แล้วนะครับ นี่เห็นไหมครับ รอยล้าง น้ำยาล้างบอร์ดนะครับ เหล็ก Wi-Fi ก็หลุดไปนะครับนี่หลุดไปเลยนะครับ โอเคเดี๋ยวผม จะทำอย่างนี้นะครับ
ไปแล้วไปแล้วไปแล้วไว้เจอกันนะ
เดี๋ยวผมจะให้ดูก่อนนะครับว่าซ่อมอะไรไปยังไงนะครับ
มีงานเยอะผมไม่ได้คนว่างงานอยู่แล้ว
นี่มีคนซ่อมมาก่อนโอเคเดี๋ยวไปดูกันนะครับ ว่ารอยซ่อมอะไรไปยังไงนะครับเดี๋ยวผมจะชี้ให้ดูก่อนที่เราจะซ่อม โอเคนะครับคุณพี่อากรนะครับเดี๋ยวผมให้ดูก่อนนะครับก่อนที่ผมจะซ่อมนะครับผมก็ให้ดูว่า มีรอยซ่อมผมไม่ได้ประจานใครหรืออะไรนะครับผมแค่ให้ดูเนื้องานที่ผมจะทำนะครับ แล้วเพื่อนๆก็จะได้เห็นว่าโอเคผมปรับแสงนะครับ ชัดนะครับ อันนี้เป็น ผมไม่มั่นใจนะครับว่าเป็น IC อะไรนะครับแต่นี่วางมาแล้วครับเห็นไหมครับ แตกมานะครับแล้วก็ขาไม่สนิทด้วยนะครับ แล้วก็ ผมคิดว่าบอร์ดของพี่น่าจะโดนน้ำมาก่อนนะครับเพราะ layer ขาดเยอะนะครับ นี่เห็นไหมครับ layer ขาดนะครับตำแหน่งตรงนี้แล้วก็ IC ตัวนี้ ตัวนี้นะครับขา ก็ได้อยู่นะครับแต่ว่าถือว่าไม่ค่อยโอเคเท่าไหร่นะงานนะครับที่ออกมานะครับแล้วก็มี ตำแหน่งตรงนี้นะครับ ก็ มีไม่เยอะมากนะครับแต่ว่ารอยโดนน้ำนี้ครับ resistor ตำแหน่งตรงนี้นะครับ หัวก็ไม่แน่นนะครับอันนี้ก็คราบน้ำนะครับแล้วก็ plate นี้แตกแล้วนะครับเห็นไหมครับ ผมยังไม่ได้ซ่อมนะครับแต่ผมวิเคราะห์เนื้องานของผมก่อนนะครับ อันนี้ก็ layer อันนี้ก็ ใช้ได้อยู่นะครับก็ใกล้แล้วนะครับนิดๆนะครับ นี่ครับเห็นไหมครับ อันนี้ก็มีคราบ น้ำนะครับคราบน้ำ มีรอยซ่อมมาแล้วนะครับ ซ่อมหนักหนักนะครับอันนี้ถือว่าซ่อมหนักเลย แต่เราจะเก็บงานกันได้อยู่นะครับ นี่ layer ขาดนะครับ อันนี้น่าจะยากหน่อยนะครับเพราะว่าจะไปติดตรงนี่ครับซ็อกเก็ตแพ คีย์บอร์ดนะครับอันนี้เห็นไหมครับต่อลายมาแล้วนะครับ ต่อลายมาขาอาจจะสนิทหรือไม่สนิทเดี๋ยวเราก็วัดกันอีกทีหนึ่งนะครับ แล้วก็ตำแหน่งตรงนี้ก็ นี่ครับเห็นไหมครับ คราบน้ำนะครับน้ำเยอะมากนี่ ก็ได้อยู่นะครับนี้ก็ IC แตกคือแตกขอบนี่บางตัวก็ใช้ได้นะครับบางตัวใช้ไม่ได้แต่จริงๆผม ดูแล้วมันไม่สวยงามนะครับมันไม่ใช่ว่าทำงานแล้วมันจะได้เลยนะครับเจอแต่ชุดนี้นะครับที่ผมเจออยู่นะครับที่สายตาผมดูแล้วได้อยู่ โอเคเดี๋ยวผมจะอย่างนี้แล้วกันนะครับเดี๋ยวผมเก็บ ไล่วัดไฟก่อนแล้วผมก็เก็บงานอีกทีหนึ่งว่าไฟชุดไหนออกบ้างไม่ออกบ้างนะครับ ของคุณพี่อากร อย่างอื่นก็เนี่ยครับผมอยากให้ดูนะครับโดนน้ำยาอย่างเงี้ยครับ จริงๆก็เข้าใจแล้วครับน้ำยาแรงแต่จริงๆ พวก part อย่างนี้ถ้าเป็นอย่างนี้ลอกทิ้งไปเลยดีกว่านะครับ พอเก็บไว้ก็ไม่รู้จะทำอะไรแล้วนะครับ มันดูไม่รู้เรื่องแล้วนะครับ อันนี้ก็เป็นการ์ด Wi-Fi ผมไม่ดูการ์ด Wi-Fi ครับ การ์ด Wi-Fi บอลแฟงนี่เห็นไหมครับ ก็ไม่จำเป็นต้องล้างมั้งครับการ์ด Wi-Fi ผมว่าจริงๆยกออกสักนิดสักหน่อยก็ถือว่าโอเคแล้วนะครับ ก็ไม่ได้ว่าประจานเนื้องานนะครับผมไม่ได้ประจานเนื้องานใครนะครับแต่ว่า จริงๆคือเราก็เก็บกันนิดกันหน่อยนะครับเก็บงานให้หน่อยนึงนะครับคิดเงินลูกค้าเขาแล้วก็ประมาณนี้ครับโอ้ยพลาดพิงอีกแล้วขอโทษครับผมโดนลิขสิทธิ์บ่อยมากครับช่วงนี้ ไม่รู้เป็นไรผมหรือผมพาดพิงชาวบ้านหรือ <laughs> ผมอะไรใครอย่างเงี้ยเขาบอกว่าลิขสิทธิ์จะพาดพิงบุคคลที่3ครับถึงจะติดลิขสิทธิ์ผมก็ติดบ่อยมาก นะฮะ โอเคนะครับ ผมก็ไม่รู้จะซ่อมไหวไหมครับซ่อมไหวก็ได้อยู่แต่ถ้าซ่อมไม่ไหวก็ต้องเข้าใจกันนะครับก็ไม่ได้โทษใครซ่อมได้ไม่ได้ไม่ว่าหรอกครับแต่เนื้องานเก็บนิดเก็บหน่อยได้อยู่โอเคนะครับไปทำกันครับผมคุณพี่อากรนะครับผมได้จัดเรียงระบบไฟให้ใหม่เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับมาดูกันนะครับเดี๋ยวผมจะกด on พร้อมๆกันเลยนะครับ ผมใช้ supply ตัวนี้นะครับผมใช้ USB tester เข้าไปด้วย กด on เลย นะครับ นี่ครับกระแสมาครับ 0.3 0.4 นะครับ ก็ วิ่งไปที่ 0.4 นะครับ 0.3 0.5 นะครับวิ่ง USB tester ลองนะครับ โอเค เดี๋ยวมาดูกันว่าจะขึ้นภาพไหมเดี๋ยวผมต่อจอเลยนะครับ ผมจะเล่าให้ฟังนะครับว่าเครื่องนี้โดนอะไรมาบ้างโดนมาเยอะแยะครับเยอะแยะเลยนะครับ ผมบอกได้เลยเยอะแยะมากนะครับ คือ ผม ค่อนข้างซีเรียสกับอุปกรณ์นะครับที่ ซ่อมไม่ได้แล้วถอดอุปกรณ์ทิ้งไปนะครับผมไม่ได้พาดพิงอะไรมากมายนะครับแต่ว่าซ่อมไม่ได้ผมก็ไม่ว่านะครับบางท่านซ่อมไม่ได้ก็ไม่ว่ากันแต่ไปถอดอุปกรณ์ลูกค้านี่เป็นสิ่งที่ผมไม่ชอบเลยนะครับ โอเคใช้ supply ตัวนี้นะครับกด on เครื่อง เดี๋ยวผมให้ USB tester ร้องก่อนนะครับแล้วมาดูกันว่าจะมีภาพไหมอ่ะดูเลยดูพร้อมๆกันเลย นี่ครับ 0.5 นะครับ 0.3 จะวนแป๊บหนึ่งนะครับ นี่ครับเห็นไหมครับภาพมาแล้วนะครับของพี่อากร โอเค เดี๋ยวไปดูกันนะครับว่าผมซ่อมอะไรไปบ้างแล้วเดี๋ยวมาประกอบกันนะครับไปดูกันเลยโอเคนะครับคุณพี่อากรมาดูกันนะครับสิ่งที่ผมได้ทำไปผมก็ได้เก็บไฟชุดนี้นะครับ ชุดนี้นะครับขา layer ตำแหน่งตรงนี้นะครับที่ขาดไปเนี่ยครับ นี่ครับ นี่ครับผมได้ต่อ layer เข้าไปนะครับโดนน้ำนะครับลายนี้ แล้วก็ชุดนี้ผมก็เก็บขา PWM ให้หมดเลยนะครับ แล้วก็อันนี้ ตัวนี้นะครับอันนี้มันโดนความร้อนนิดนึงนะครับโดนมาก่อนแล้วนะครับ PWM ชุดนี้เสียนะครับชุดไฟเลี้ยงแรมนะครับผมได้เปลี่ยน PWM ไฟเลี้ยงแรมออกไปนะครับ นี่ครับตัวนี้เลยนะครับ ตัวนี้ผมเปลี่ยนไปนะครับเพราะว่า PWM ตัวนี้ร้อนเป็นไฟ 1.2 นะครับ ช็อตนะครับแล้วก็อีกอย่างหนึ่ง ชุดนี้ เดี๋ยวผมยังล้างคราบฟักให้อีกทีหนึ่งนะครับ ชุดนี้นะครับเม็ด BIOS ไม่มีมานะครับ โดนร้านก่อนหน้านี้ยกมา ยกทิ้งไปเลยนะครับผมก็ ค่อนข้างซีเรียสครับเพราะว่าเม็ด BIOS เบอร์นี้มันจะหายากกันนะครับเป็นวินบอล Q64 เดี๋ยวขออนุญาตครับ JV นะครับ JVS นะครับถ้า JVS นี่ล้างเลยนะครับ ล้างโชว์กันให้ดูไปเลย นี่ครับ ล้างคราบฟักนะครับ JVS นะครับ 25Q64 JVS เป็นของวินบอลนะครับ นี่อันนี้หายากนะครับผมก็สั่งมาเหมือนกันนะครับต้องเปลี่ยนนะครับแล้วก็ flash BIOS ก็หายากอีกนะครับ BIOS ก็จะเป็น BIOS ก็จะเป็น ไม่มีนะครับผมก็ไปหามันจนได้นะครับหามาหลายเว็บนะครับโอเคนะครับเดี๋ยวเราไปประกอบกันเลยครับผม คุณพี่อากรนะครับผมได้ประกอบให้เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับเดี๋ยวเรามาเปิดดูกันเลยนะครับเครื่องของคุณพี่ เป็นฮาร์ดดิสก์ธรรมดานะครับผมใช้ supply ตัวนี้นะครับอันนี้มีแบตเตอรี่ด้วยแบตเตอรี่เก็บไฟนะครับกำลังชาร์จแบตเตอรี่นะครับ มาแล้วครับภาพมาแล้ว Boot OS แล้วนะครับ ของคุณพี่มีการ์ดจอด้วยนะครับเป็นการ์ดจอ AMD นะครับ เป็น CPU Core i5 Gen 8 นะครับ Boot OS แล้วนะครับ เคยผ่านงานซ่อมมาแล้วนะครับมีวอยของร้านอื่นมาด้วย นะครับแล้วก็ น่าจะซ่อมแล้วไม่ผ่านหรือยังไงนะครับผมก็ไม่แน่ใจนะครับก็เลย ทำต่อกันนะครับซ่อมได้ก็ได้ไม่ได้ก็ไม่ได้ว่ากันนะครับบางทีมัน ก็ตามวิชาชีพนะครับแต่ ข้อเสียของเครื่องนี้คืออุปกรณ์หายไปนะครับ ผมก็ให้เห็นมันที่เพื่อนๆเห็นนั่นแหละครับผมก็ ไปตามเนื้องานนะครับทำงานก็ไปกันตามเนื้องาน ไม่มีหมกเม็ดนะครับโอเคนะครับเอา OS แล้วเดี๋ยวผมจะตรวจเช็คให้นะครับในส่วนอื่นๆคีย์บอร์ดใช้ได้ทุกปุ่มไหม touchpad คลิกซ้ายขวาได้ไหมนะครับแล้วก็ ไมค์เว็บแคมนะครับไมค์เว็บแคมใช้ได้ปกติไหมนะครับ เดี๋ยวผมจะตรวจเช็คให้นะครับของพี่อากรนะครับ แล้วก็ทำความสะอาด body ด้านนอกให้เรียบร้อยนะครับอันนี้ยังไม่ได้ทำนะครับประกอบเสร็จแล้วสำหรับเพื่อนๆนะครับที่ดูคลิปของผมแล้วดูแล้วว่าเกิดประโยชน์ก็ฝากกดไลค์นะครับกดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจกับผมช่างพงษ์ ทำคลิปครั้งต่อๆไปและคลิปนี้นะครับก็ต้องขอขอบคุณคุณพี่อากรนะครับที่ส่งโน๊ตบุ๊กมาจาก ศรีสะเกษนะครับส่งให้เราดูแลกันนะครับไกลไกลอยู่นะครับแต่จบงานไม่ได้ผมก็จบให้ได้นะครับไม่ได้ว่าเก่งนะครับบางเคสก็จบไม่ได้ก็กลับไปดูมีเคสจบไม่ได้เยอะนะครับ และสำหรับเพื่อนๆท่านไหนนะครับที่จะติดต่อสอบถามงานซ่อมหรือสอบถามอาการเสียเบื้องต้นนะครับยินดีให้คำปรึกษานะครับมีชื่อที่อยู่เบอร์โทร ID Line ของผมอยู่ในคลิปนะครับโทรมาสอบถามกันก่อนได้หรือ add ID Line มาคุยกันได้นะครับหรือเพื่อนๆที่เจอคลิปก็ไม่สามารถ add Line ไม่โทรได้ก็เพื่อนๆสามารถ search จากใน Google ได้ว่าซ่อมคอมสุราษฎร์ก็ขึ้นหน้าตาผมประมาณนี้ครับ จำหน้าช่างได้ก็จะขึ้นอย่างนั้นเลยครับก็เจอ Facebook Fanpage นะครับหรือเจอ Google นะครับประมาณนี้นะครับ และคลิปนี้นะครับผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อนไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ